อยู่อ่ะเสือเสือทายเบิ่งนี่บาทหนึ่ง
เดี๋ยวเอากดตัวนี้โอ้
ใบตัวนี้
หอบแรงพี่น้องหอบแรง
ใบตัวนี้เขาได้นี่
เดี๋ยวเขาก็ตัดตัวนี้สองอัน
มัดกับมัด
น้อยหน่อยสิมาอยู่
ไปสิมา
น้อยหน่อย
ไปซื้อเลย เจ็บไหม เต็งมึงปลอมสิติดใส่
ยังมันให้ยะเลย ให้ยะมันได้
มันบ่ฮ้อนเนาะ
มันเหาะ
เปิดแต่ว่าล่ะ
เขาเขาติดบางอันนั้นเหาะเนี้ยบาทเดียวก็ได้
นี่ก็บอก มันจะบริเกียวลบไปลบมาอยู่
เกี่ยวจ้าคือเอาหันแหละเกี่ยว
เกี่ยวแบบเนี่ยจับ เกี่ยวตัวเก้าวะล่ะ
ได้แล้วถือว่าตัวเก่าไว้อยู่นี่
มันบ่คือตัวไหนเนาะ
ดอก
มันคือมันเสานี่
ลองไหมลองไหมอีกวันนึง
มันคือบ่ยากปานใดเว้ย
มันเสือเนี่ยมันเหรอ
จักแล้วคือว่ามัน
ซ้ำนี่แหละ
บ่ได้ดอกก็จะจัดติดจักตัวนี้
เออเอาห้องก่อนมาแล้วว่าเสียงมัน
เบ่งอีเบิ่งบาทหนึงปะ
มันตายแล้วมั้ง
เสือเจ้าหนอกะ
บ่ได้
นี่ติดจักตัวนี้แหละถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนตะไบมันตัวนี้ มันเข้าตีไว้มันมันคมอยู่ตัวนี้
เขาอยู่
บ่ติดมันดอกแต่มันติดยากบ่ติดมันดอก
ลองใหม่อีกบาทหนึงเนาะ
ติดยากว่าจะเป็นหมอนก็ติดยากอีก
หมอเขาเหาะแล้วก็ได้ไป
แต่ขนาดมันมีนะมันยังติดปุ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 ด เสือกบัวลงมาแต่ง
บ่ได้ดอก
ชั่วโมงเลย
เดี๋ยวมันแห้งก็ได้ หอบแรงพี่น้อง ลงมาซอย หนองปอคือเก่าเนาะ อันตัด เราสุกตัด อ่าหนองปออันมัดเอาเนาะพี่น้อง แต่ว่าหน้าเพิ่นยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ เอาจักตัวเองมาซอยเนาะ กะจักหนองปอก็ตาย แล้วก็จักอันเสือที่เอามาซอยหนองปอให้ก็ตายคือกันอีก ต้องเปลี่ยนใหม่อีก ไป พี่น้องเฮาก็สิตัดต่อ <laughs> คือ เขาหน้านะพี่น้องเอ้ยซ้ำสิตัดแล้วคุณ เราสุกตัด งามแน่บ่งามแน่เนาะ เพราะว่าอันบ่เซียนตัดเขาปานใดแต่ว่าก็พอตัดได้พี่น้อง ผู้นึงตีเขาหน้านะ มันหนาแห้งแล้วมันตัดยาก ถ้ามันสิแล้ว ทุกคนตัดเขาต่อกันเลย <laughs> เมื่อย โอ้ย อู้ หอนเนาะ เมื่อยครับพี่น้องผ่อนก่อนจักหน่อย ให้จังต่ออีกเขามันหนาอีหลีเฮ้ย เออ ถ้าจะได้กับบ่ไป แกล้งจนบ่ไปอันนี้ เขาหน้าได้หน้าดีพี่น้องเอ้ยผู้ ตัดมาดอกตอกแตกแกล้งจนบ่ไปอันนี้ก็ดี หอนคักหอนแน่ เขาหน้าบ้านเนาะ ถือบอลได้ที่สามแน่นี่ก็ ปัดปวดปวดปวดไปบัดเดียว แต่ว่าถือตัวใดที่แบบว่าหน้าถือกวนว่านนี่ก็ ฝืดฝืด โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้ เดี๋ยวพี่น้องมาซอยกันเนาะถ้าสมันก็บ่แล้ว เปลี่ยนที่กันไปซอยน้องป้อก็ยังไปซอยเขาเนาะ อ่ะลุยลุย เขาหน้าดี ตัวนั้นจนกูยอมจนป้าป้าไปตัดไปไปตัดเด้อ <laughs> มันหนาหลาย มันกลวยบ่ไป พี่น้องเอ้ย เนี่ย บ้านเฮามีหยังก็ซอยกัน ซอยกันไปซอยกันมาจังซี่แหละพี่น้อง
ตัดง่ายอยู่
ตัดบ่ง่าย เขามันหนาหลาย อันคือเขาหน้าดำนี่แป๊บเดียวหรอกจาดจาดไป ถือว่อนแต่มันดำมันจืดจืด ถือตัวว่านนี่อยากฝืดมันอันนั้นหลายเฟื่องมันหลายพี่น้อง ใช่ไหมกันฮะ
ไปซื้อรถเกี่ยวถ้ามีเวลาไป
แม่นบ่ ว่าสิซื้ออยู่หัดขับบ่เป็น ไผขับเป็นสิซื้อ <laughs>
ครับเป็นอยู่ว่าถ้ามีเวลาไปซื้อ
เอออันนี้ อันนี้มีเวลาอยู่หัดขับบ่เป็นข้าสันซื้อแล้วรถเกี่ยวนะ รถเกี่ยวหันได้ได้ขาวลมนะ มันกวาดขึ้นเลย ตัดเขาไปเขามาฝนคือสิตกพี่น้องฟ้ามืดมา จะได้เนาะตัดต่อวะเนาะ <laughs> เจ้าของหน้าสิตัดต่ออยู่วะนี่ เข้ามาฮักกันมันเฮียถิ่มใสเสยต่อยกันจักยกหนึ่ง ให้มันอันนี้ มันได้หลายๆ เอาบอลนี้ ลมมากเลยพี่น้อง ไปจังไรดี ยังน้อยเดียวเนี่ย ยังสนเดียวเนาะ แต่ต่อให้มันแล้วซะ เพราะว่าขันฝนตกเนี่ยย่านมัน ย่านมัน อันน่ะฝนห้ามแล้วมันสิสะนะฝนเขามันสิสะมันจะมัดยาก ต่อยจักหน่อยเนาะ ตั้งแต่ตัดเขาแล้วเนาะ ที่อันออกไปซื้อเสสวนมากินมาเลี้ยงทีมงานพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เฮามีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพี่น้องพี่สงกรานต์เป็นเลี้ยงเสสวนทีมงานอินดี้ ต้องขอบมุกขอบใจขอบคุณพี่สงกรานต์หลายๆเด้อมื้อนี้พอดีแบบเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเนาะขึ้นมาก็พอดีได้กินแบบ แซ่บๆอาหารแซ่บๆเลยนะ ไปติ้ว อ้าวมื้อนี้มีคนเลี้ยงเอาขอบคุณนะครับว่าสิ
ครับ
ขอบคุณครับวันนี้สิเอิ้นทีมงานมากินน้ำเนาะ น้องอามทีมงานแบกเขาให้แหละ เอิ้นหลายๆคนมากินผู้ใดซอยเวียกก็ได้กินพี่น้อง ผู้ใดบ่ซอยเวียกก็บ่เอิ้น ไป ฝนก็สิตกกลัวตกห้ามแน่นอนอามเอ้ย
ห้ามดัก
ห้ามพยายามเนาะ ไปพี่น้องเฮาสิออกไปซื้ออยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่า บ้านเฮาบ่มีร้านค้าต้องไปซื้ออยู่ไกลเติบ อยากหยังก็ต้องเสียค่าครัว ใช้เบื้องนี้ก็ได้อ่าเบื้องครัวนี่ เดี๋ยว ไปพี่น้องเบิ่งตอนขามครัวขามสะพานนี่พี่น้องเอ้ย ไปซื้อหยังก็ต้องได้เสียค่าครัวก่อนเศร้าพันกีบ เศร้าพันนี่ก็ สามสิบกว่าบาทแล้วเนาะหา อ่อนๆไปเลยอะ ครัวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวว่ะ อย่ามันฮักขนาด เดี๋ยวครับ ใหญ่นะ ได้ ได้ครับ เสียงดังโคเกาะโคเกาะโคเกาะอยู่เนาะ เดี๋ยวอ่ะ โอ้วัยรุ่นเก็บเงินมีแต่คนโห ขี่พี่ได้อยู่บ่
บ่ไล่
บ่ได้ เสื้อบ่ได้ แต่ก็ว่าขี่พี่ได้ ยูทูบเบอร์ดังเด้
ห้าสิบ
หาสิผูก ยูทูบเบอร์ดัง แต่ก็ว่าขี่พี่เนาะ
ยังยังเสียหาย
คนดังแห่งเสียหลายอีก โอ้ตาย โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ทอนเงินถือกี่บ่เด ฮะ หอมทอรถ <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเอาไปซื้ออยู่บ้านนั่นไหน เท่วะ <laughs> โอ้ยคนทอดเงินกันเนาะเอ้ย รีบๆเร่งๆรีบๆเร่งๆลูกค้ารอนานนะนี่น่ะ <laughs>
ทอนเกินก็ได้โอ้ยยังหรอก
เออ
โอ้คนไทยตกยุ่น
ลูกค้ารอนานแล้วนะลูกพี่
คนไทยเรียกกระสอบ
คนไทยเรือกระสอบ
เลยส่งมาแล้ว
เออ โอ้ ทอนทั้งไปทั้งกลับก็ได้ปะทอนสามสิบฟันน่ะ <laughs> โอ้ครบอยู่บ่นี่ โอ้จะสินับบ่นับเออบ่นับหรอกบ่น่ะจะสิมาเอาคืนเด้อคันมันบ่ครบเด้อ <laughs> นับก่อนอันละพันติ เอ่อสิบพันเก้าพัน โอ้สามสิบห้าพันผู้ใด ตัวให้กำไรข้างนอกขอบใจขอบใจ วายวาย ไอพี่น้องเจอกันอยู่พุ่นเลยเนาะ อยู่ร้านบ่อนน่าสิไปซื้อเพราะว่ามันสิเบิดเงินจักกีบ ที่สงกรานต์เพิ่นฝากมา สองพันผู้ใด เพราะว่าฝากมาพันหนึ่งก็พอแล้วว่าเพื่อไว้แล้วว่าย้านบ่อิ่ม ไป เจอกัน อยู่พุ่นแหละ พอได้ติว ตกแรงมาเฮามาแวะเอาของก่อนเนาะพี่น้อง มันสิพอดีอยู่เลยเพราะว่าเฮาฝากของมาแต่ไทยทุกคน มีอ้าย ฝากมาให้ บ่มีแต่สองกล่อง ได้เบิดอยู่บ่อ่ะมาถ่ายคลิปให้หาเนี่ย <laughs> อ้ายพี่ภพเราฝากมาให้ตั้งแต่กรุงเทพฯพี่น้องสองกล่องบักใหญ่ไหม โอ้ยบ่นักปานใด ไปทำก็ไปถ่ายอยู่ท่าอันขันยานมันบ่ขึ้นนะ โอ้ตัวนี้หนักเลย เออ ปลาที่โตเดี๋ยวตอนนี้จ่ายเงินแล้วก่อน นี่ก็ ไอ้วะพาอีหันก็ได้ซื้อใช้สวนกันเถอะ
เออหอดเลยค่ะ
หรือว่ากันให้บักน้อยมาสุกก็ได้
อ้าโต
เกิดจังไดวะ กล้องบักใหญ่ไหม
รถสิบ่หามผมเมื่อนำกัน
จะไปซื้อเสสวน
ไปเอาขึ้นมา
บ่หาดอกคอยมื้อ
ดูมาใส่ถ่ายแล้วสิ
ใส่บอลหาได้บ่
ใส่ถ่าย
เรื่องนี้มันวาง แบบนี้เออ
โอ้
เออ จ่ายเงินเองใช่ไหม เอ้ยอ่ะ นี่เนาะพี่น้องเราได้ของกล่องฝาก
ไว้ไว้เด้อ
แต่ฝั่งไทย
สิคอยขี่เมื่ออะไรนี่
ต้องขอบใจขอบคุณพี่ภพเด้อที่ฝากของมาให้
ว้า
มีแต่อ้ายแล้วเนาะฝากมาให้ตลอด
ของตัวเองกับปานนั้น
ไป ซื้อเสฉวนก่อนตอนนี้ก็มาฮอดร้านค้าแล้วเนาะ
แผ่นนี้หันบ่มีแผ่นแผ่นน้อยๆหัน
ก็จะมาเลือกซื้ออีกแล้ว มาเมาแต่อยู่ร้านเราตลอด
เอามา
เอาซี้นไว้ได้อามไปกิน
พวกเจ้าไม่จะแผ่นแบบนี้บ่
สามสันเนาะ
เอ๊ะ
แบบนี้บ่ แบบนี้ก็ได้
มันบ่มีทุก มันจะหนามันเที่ยงเลยหยอดใส่ระหว่างกลางแม่
ตัวสามสันบ่มีบ่ตัวสามสันสไลด์
ปกติมันมีแผ่นใจอยู่นี่
ต้องสั่นสไลด์เหรอ
ใส่เขาก็เอาจอยเอาใส่ได้แผ่นน้อยๆหันเขาก็เปิดไปในนี้เออบ่ให้บ่ให้มันแตกเออ
สามสั่นสไลด์บ่มีนะ
แม่น เอาบ่เอาบ่เปิดกันไหน
เออตัวนี้ก็ได้
เอาเดียว
ตัวนี้ตัวมันลง
เออเนี่ยเป็น
สิบพัน
ข้างล่าง
ห้าสิบพันเลย
คนเขาก็สิกินหลายอย่างเนาะ
เออไปสร้างกันเจ้า
หลายเหรอ
เจอกันมา
เดี๋ยวไปแค้นหมดอันนั้นนะมาสิ ดูอันนี้ต่ออาม
เด็กข้างบางทีเดี๋ยวเขาไม่ใช่แม่แล้วเขาเลย
เอาอันนี้ต่อพี่น้องก็จะ มีครบเบิดเนาะเราก็จะมาเลือกซื้อเองได้ไปกิน ใช้ได้ลูกชิ้นสีเหลืองๆมันมีบ่ โอ้โหดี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 
ไอ้เฮ้ย
นี่แซ่บนี่ นี่แหละ ตัวนี้แหละมันแซ่บ ใช้สปาหมึกจ้ะ มีอยู่บ่
ปลาหมึกบ่มีเลยบ่เอามา
โอ้เบิดบ่
มันแพงนะหลังมันขายเนี่ย
แม่นบ่
เออมันถึงราคาเฮ็ดดีปลาหมึกค่ะ
อืม เอาหยังแบบนี้เนาะ ปลาหมึกบ่มีเอา ตีนไก่อยู่เฮือนมีล่ะ
ไก่ ใจมีแต่บ่
เอาหมูแทะกับ เอาเอาผักอันนี้โลนึงก็ได้
ประกาศหัว
กับผักบงสามอัน ติดแจ่วเสฉวน
เฮ็ดเดียวบ่
เอา เฮ็ดอยู่ไสบัดนี้
เฮ็ดให้อยู่ในตู้
ซื้อตู้ใหม่วะนี่
แม่น
โอ้
พักมันเดียวได้
ไปซื้อตู้ใหม่เหรอ เอาเฮ็ดยังอาม มื้อนี้กินเต็มที่
เฮ็ดหั้นนี้แหละ
มีคนเลี้ยงขอบคุณพี่สงกรานต์เด้อมื้อนี้
มันราคาสดดีเด้อ
พี่สงกรานต์เลี้ยงเต็มที่เลยเนาะ ตำสิกินพี่นะ หมออามกับเกี่ยวเขากำลังแล้วเนาะขึ้นมาแล้วพอดีได้กินอันนี้เด้อแซ่บอยู่ อันนี้ทงเท่าไหร่ตัวนี้
อันนั้นเขาเขาคิดหา
สองทงสิบห้าตัวนี้ทงสิบเนาะ
แม่น
เอาแบบไปอามเอาแบบอันนี้ตัวใหญ่น้ำตัวน้อยน้ำเนาะ
ต้องผมบ่มีเด้อ เราหูเด็ดมาก
นี่ก็หาตัวนี้ครับ พอเนาะ เป็นบ่เลืบ่เบิดแต่ซ้ำนี่มา ตามเลยจำสิกินมัน เอาอยู่ว่าลูกชิ้นอาม เดี๋ยวลองเขาก็ได้ เอ๊ะเราเอามาแหละอู้เห็นว่าสิบ่เอามาเนาะ เดี๋ยวแม่ประนอม เอาอีกอันนึง แต่ที่ลูกค้าต้องการ เดี๋ยวจะเอาอันนี้อันนึง มีแต่ว่าเนาะเจียวเสฉวนเนาะ
แม่นแม่
แต่ละยิ้มก็ ต่างกันหมด
เออ
โอเค ครบ
เป็น เป็นร่อนนี่ระบอก
เอาเส้นดำก็ได้อันหนึ่ง
เป็นดำเหรอ
เอาแทนอันเพิ่งเอากินบ่ไอศครีมสิเลี้ยงไอศครีมนี่ กินบ่ กิน เอากิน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 เลือกเลยบ่คำ <laughs> กูอยากตัวนี้นะอย่าอย่าเลือกแม็กนัมเด้อมันแพง เอาเบื้องไหนก็ได้ เอาเปิดเบื้องนี้ติมันขาดยังเบื้อง นี่เด้ว่ามันขาดตัวนี้เอาขึ้นอีกเอ้ย เอาตัวนี้ก็แสบมา เออ
ตัวใดก็ได้
จับเอารถมึงอยากตัวใด จะให้เราไล่รวมเงินบาทเดียว เอาสีนี้เนาะ ลองเบิ่งสีแสบ เห็นไหมค่ะรายเงินให้ก่อนพี่น้อง มาแต่เมาหานแล้วเห็นแล้ว
ขาประจำนะนี่
ขายดีเนาะ
อืมพ่อได้ขายอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เป็นสองแพ็คกับเป็นหกสิบห้าแสนสามสิบพัน
หานผาประจำ หมู่บ้านพี่น้อง
เป็นห้าสิบห้าพัน
หอมนี่เราบ่ได้ซื้อตีนไก่เพราะว่า Bao souk ซื้อแล้วเมื่อวานนี้
เป็นแสนสิบห้า
เลยบ่ได้ซื้อ
อะไรมันสองอันเนาะ
อืม
สี่สิบ เป็นเก้าเจ็ด เป็นห้าสิบห้า แสนเก้าพัน ห้าแสนหกสิบสอง
ห้าแสนหกสิบสองพัน เอายังอีกอาม
หกสิบ
เอาเฮ็ดอีกบ่ อยากมาคนมากินหลายนะ
เด็ดบ่
อยากเล็กหน่อยเข้ามากินหลายนะ เพราะว่า
เอามากินผักเนาะของคนเนาะ
ฮะ แล้วบางเบิ่งก่อนเอายังอีก ไปพี่น้องกลับไปนี่ เบิดหนึ่งพันบาทเนาะ ค่าเสียหายมื้อนี้ ไปจิ้วมื้อเฮาเต็ม ตอนนี้เรามาฮอดเทือนแล้วเนาะพี่น้อง Bao souk ได้ของฝาก จากฝั่งไทยอีกแล้วเนาะสองกล่อง บักใหญ่มัน จากพี่ภพขอบคุณพี่ภพหลายๆเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิ มาเปิดเป็นคลิปใหม่เนาะพี่น้องมาเปิดกล่องของฝาก ก็ก็แม่ปอกหัวกระเทียมสายปานสบายดี
สบายดี
สบายดีป่าลูกไหมไป
สบายดีป่าเด้อ
มื้ออื่นเปิดของฝากก็บ่าวเนาะ จะสิมีอีหยังแหน่พี่น้องเราฝากมาแต่ละเทื่อมีแต่กล่องบักใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
ของพี่โผกขอบคุณหลายๆเด้อพี่โผก
พี่ภพฝากมา
ขออยู่ดีมีแรง
อันนี้เขาเปิดเบิ่งเลยเนาะ
เออ
อันนี้เขาน่าจะดักเปิดเบิ่ง คนส่งเขาแกะเบิ่ง ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาเขาไปเบิ่งของนะเขาก่อน พี่น้องเขามาเขาซื้อของมาบักหลายมันเนาะ มื้อนี้ส่วน เด็กๆทีมงานมากินนำกันเพราะว่าเขาเจ้าซอยเวียกดูอยู่พี่น้องก็ได้ว่าเออ เห็นแนวกินแซ่บๆก็อยากเอิ้นเขาเจ้ามากินนำ มื้อนี้ต้องขอบคุณพี่สงกรานต์หลายๆเด้อที่เลี้ยงเนาะ
แม่นขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย
อ
เฮ้ยขอบคุณเพิ่นนะขอบคุณครับบ่สิ
ขอบคุณครับ
เออขอบคุณพี่สงกรานต์หลายๆเด้อทางกรุงเทพพุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นอันว่าเออเดี๋ยวเลี้ยงเสสวนเพิ่นว่าแสดงว่าเพิ่นเห็นเฮามัก ยามใดเฮาก็เออ
เห็นเรากินบ่อยเนาะ
ยามใดก็กินแต่เสสวนเสสวนพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เลี้ยงขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อพี่สงกรานต์เอ้ย
ก็เลยเลี้ยง แม่น
ทางนี้ก็มักอยู่เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆได้กินเสสวน มันก็คล้ายๆจิ้มจุ่มนะพี่น้องซื้อมาหลายอยู่เด้อพี่น้องซื้อบักหลายมัน น่าจะเหลือพุ่นแหละเพราะว่า มันมันเป็นเสสวนน่ะเวลาเฮามาเฮ็ดอันนี้มันกินกินบ่เบิดง่ายพี่น้องอันนี้ อันนี้ก็เป็นซี้นสไลด์หนึ่งกิโลพุ่น อันนี้ก็หนึ่งกิโลบ่ได้เท่าไหร่นี่ ซื้อมาสองอันโอ้ครึ่งโล ห้าร้อยกรัม มันก็พอดีหนึ่งกิโล แล้วก็ลูกชิ้นแหน่แล้วก็เฮ็ดแหน่ แต่บ่มีคนกินหลายปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ส่วนนี่แหละสาวตีบน้องปลาน้องอันบ๊อบบี้ แล้วก็น้องปอแล้วก็ อันเอเนาะแล้วก็น้องอาร์ม ได้มาซอยเวียกหั้นแหละพี่น้อง ก็อันเอิ้นมากินเบิด
ไม่ทันได้มีไผมาเนาะแม่ครัว
จักหน่อยเขาจะมาอยู่
เราจัดการเองเลย
เดี๋ยวเฮ็ดหยังแต่ปอกกระเทียมบักพริก หัวสิงไค ขัวมาขัวใส่กันแหน่ Bao souk สิเฮ็ดเองก็ได้บ่ได้ยาก ไปพี่น้องคลิปนี้เราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะมันสิถ่ายเป็นคลิปต่างซะเพราะว่า มื้อนี้ถ่ายคลิปยาวแฮง ตั้งแต่ลงไป ตัดข้าวซอยน้องปอพุ่นเนาะพี่น้องขอบคุณพี่สงกรานต์หลายๆอีกครั้งเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บาย